สวัสดีค่ะวันนี้สำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุและสสสกลับมาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะคะกับเรื่องราวสาระของการนำเสนอการขับขี่ปลอดภัยการใช้รถใช้ถนนที่ปลอดภัยและทำอย่างไรที่เราจะร่วมกันลดอุบัติเหตุทางถนนนะคะทุกท่านอยู่กับดิฉันค่ะอนุมาสิงห์กวางและเรามีผู้ร่วมดำเนินรายการคนสำคัญของเรานะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุค่ะท่านผอ.พรหมินทร์กันทิยะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะผอ.ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ก็เหมือนกับว่าเราเป็นก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสัปดาห์นะคะที่เราจะร่วมพูดคุยก็เรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญและก็เป็นผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับลดอุบัติเหตุทางถนนมาอย่างยาวนานนะคะและเมื่อเร็วๆนี้นะคะหลายๆกระแสไม่ว่าจะเป็นทางสื่อทีวีหรือโซเชียลต่างๆนะคะเราก็ได้เรียกว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นนิมิตหมายใหม่หรือว่าเป็นรูปแบบใหม่เลยเนี่ยคือเรื่องของการตั้งด่านนะคะตั้งด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนดื่มแล้วขับในเวลากลางคืนซึ่งก่อนหน้านี้มีการยกเลิกผ่อนปรนไปสักพักหนึ่งแต่ตอนนี้กลับมาแบบรูปแบบใหม่ซึ่งจะมีความเข้มข้นอย่างไรเดี๋ยววันนี้เราจะพูดคุยตลอดทั้งรายการค่ะ นะคะตรงนี้ท่านผอ.มีความคิดเห็นยังไงบ้างกับการเรื่องของการตั้งด่านรูปแบบใหม่
คือจริงๆแล้วเนี่ยในสังคมไทยนี้คำว่าด่านหรือจุดตรวจนี่ก็ยังสับสนกันอยู่
ค่ะ
นะครับ คำว่าด่านเนี่ยอาจจะเป็นคำใหญ่นะที่เราใช้กันสำหรับพื้นที่ที่มีการจัดตั้งแล้วก็มีการระบุอย่างชัดเจนตามตัวบทกฎหมายแต่เท่าที่มีการดำเนินการกันอยู่นี่โดยส่วนใหญ่แล้วผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของการตั้งจุดตรวจนะครับ
ค่ะ
แม้ว่าจะทำลักษณะใดก็แล้วแต่เนี่ย ผมก็ยังเห็น การตอบรับหรือขานรับของคนในประเทศเราโดยเฉพาะคนที่ขับขี่เนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะมองจุดตรวจเนี่ยเป็นจุดที่
ค่ะ
ไม่ได้ลักษณะที่เป็นเชิงบวกสักเท่าไหร่นะเป็นเชิงลบเป็นส่วนใหญ่นะครับทีนี้เนี่ยโดยเจตจำนงของการมีจุดตรวจเนี่ยโดยวัตถุประสงค์หลักๆก็คือเพื่อสกรีนหรือว่าเพื่อคัดกรองนะฮะในส่วนของผู้ที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ย ให้เหลือคนที่มีรถ ที่ปลอดภัยมีคนขับขี่ที่ปลอดภัยอยู่บนถนนให้มากที่สุดนะ ทีนี้เนี่ย เมื่อไม่นานมานี้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติหลังจากที่เปลี่ยนผบ.ตร.คนใหม่เนี่ยท่านก็มีคำสั่งยกเลิก
ค่ะ
ที่มีอยู่เดิมอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์หรือเป็นสัญญาณที่ดีนะเนื่องจากว่าทำให้เรามองเห็นบางอย่างว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเคย พูดคุยกันในหลายเวที
เพราะว่าเมื่อก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องของการร้องเรียนว่าเอ๊ะด่านนี้มีการที่เรียกว่า
ครับ ใช่ครับ
ทุจริตหรือว่ามีความไม่โปร่งใสหรือเปล่าอะไรแบบนี้
คือทางสำนักงานเราเคยจะทำเป็นข้อเสนอ
ค่ะ
ให้ยกระดับหรือว่า ปรับปรุงประสิทธิภาพในการบังคับใช้กฎหมายระดับประเทศเนี่ย
ค่ะ
นานพอสมควรนะโดยเฉพาะข้อเสนอที่เรามีอยู่เนี่ยมันก็มีฐานข้อมูลมาจากสถิติที่มันเก็บออกมาแล้วก็รวมทั้งผลงานที่ศูนย์บริการความถนนได้รวบรวมจากทั้งประเทศ
ค่ะ
ผมเองเนี่ยมีโอกาสเดินทางไป ทำงานร่วมกับคนที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่นะเจอทั้งผู้ที่เป็นฝ่ายตั้งรับนะอย่างพวกหมอพวกพยาบาลที่
ค่ะ
คอยเก็บเคสหรือว่าไปสืบสวนสอบสวน
ค่ะ
รวมทั้งบุคลากรของบังคับใช้กฎหมายตำรวจที่อยู่ในพื้นที่นะ เขาก็มีความประสงค์ที่อยากจะยกระดับขีดความสามารถของเขาเองนะข้อเสนอที่เราเคยจัดทำมาก่อนหน้านี้คือว่าอยากเห็นการยกระดับประสิทธิภาพของกฎหมายโดยเฉพาะเรื่องคนเนี่ยให้มีจำนวนที่มากพอ และถ้าเกิดติดขัดเรื่องนี้เนี่ยให้หนุนเสริมให้การใช้เทคโนโลยีให้มากขึ้น
อืม
แล้วก็ลดการเผชิญหน้า
ค่ะ
รวมทั้งสร้างความชัดเจนว่าเอ๊ะตรงไหนคือจุดตรวจไม่ใช่ลับๆล่อๆอันนี้มันเป็นข้อที่เวลาเราออกพื้นที่เราก็จะถูก
ใช่ค่ะ
อีกฝ่ายหนึ่งนะ
บางทีขับมาบางทีขับมาเอ้าอะไรอยู่ด้านหน้า
มาให้ข้อมูล คืออยากเห็นเครื่องมือของรัฐเนี่ย
ค่ะ
มีความชัดเจน
ค่ะ
คือในหลายประเทศทั่วโลกเขาบอกว่าการตั้งจุดตรวจหรือด่านเนี่ยมันเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่ง เครื่องมืออย่างหนึ่งนะในการทำงานแก้ไขปัญหาเพราะนั้นเราต้องรู้จักเครื่องมือ อย่างถูกต้องและใช้อย่างถูกวิธีนะวันนี้ผบ.ตร.คนใหม่ท่านพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขเนี่ยท่านก็พอเบรกการ ตั้งด่านหรือตั้งจุดตรวจมาสักระยะหนึ่งนะตอนนั้นผมก็คิดอยู่เหมือนกันว่า
เอ๊ะตอนนั้นเอ็นนักดื่มขาวเมานี่เฮนะคะแบบประมาณสบายชะละอะไรประมาณนี้ค่ะ
ใช่ครับ ผมก็คิดอยู่เหมือนกันนะมีคนโทรมาถามผมมีคนมาไลน์มาถามผมว่าแล้วอย่างนี้อุบัติเหตุถนนมันไม่เพิ่มขึ้นเหรอ
ค่ะ
ผมก็บอกว่าท่านคงจะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้เนิ่นนานหรอก
ค่ะค่ะ
ท่าน ต้องการที่จะปรับปรุงแก้ไขมันมากกว่าและในท้ายที่สุดนะฮะก็มีข่าวมาเมื่อกี่วันมานี้แล้วก็
ค่ะ
ในที่ประชุมของศูนย์อำนวยการความถนนนะฮะ ตัวแทนของตำรวจนะที่มาร่วมประชุม
ค่ะ
ก็กล่าวเชิญชวน
ค่ะ
คณะทำงานว่าอยากจะให้ไปดูซะหน่อยตอนนั้นเขาบอกว่าอยากจะ ชวนพวกเราสื่อมวลชนและคณะกรรมการไปดูกันตั้ง จุดตรวจทดลองนะที่สน.ทองหล่อ
อ่า
อันนี้ผมก็เริ่มเห็นแล้วผมก็ถามต่อไปว่าแล้วทำที่ทองหล่อที่เดียวเหรอเขาบอกนี่เป็นนโยบาย
มันเป็นนำร่องเป็นการนำร่องค่ะ
ทำทั้งประเทศ ทีนี้ก็อาศัยเวลานิดนึงที่ต้องทำความเข้าใจ
ค่ะ
ตอนนี้เข้าใจว่าผบ.ตร.ท่านคงจัดประชุมทางแต่ละภาคแต่ละเขตแต่ละ
หารือว่าจะทำยังไงให้มันเรียบร้อยโปร่งใสตรวจสอบได้
ใช่ครับ แล้วก็เป็นหน้าที่ของแต่ละภาคที่จะต้องไปทำความเข้าใจแก่แต่ละจังหวัดนะรวมทั้งสถานีตำรวจในแต่ละพื้นที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เท่าที่ผมสังเกตดูแล้วเนี่ยมันเป็นการยกระดับฮะ เบื้องต้นอาจจะไม่ 100% นะเท่าที่ผมคาดหวังไว้นะคือผมคาดหวังไว้สูงกว่านั้นนะแต่ว่าที่ท่านทำมานี้ก็มาถูกทางแล้วนะเบื้องต้นเห็นบอกว่าเนี่ยตอนนี้มีแบ่งขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดกลาง
ค่ะ ค่ะตามกำลังพลตาม
นะ ตามกำลังพล
เรียกหน่วยสถานีแต่ละที่ค่ะ
ใช่ครับ แล้วแต่ละ ขนาดเนี่ยก็ยังแบ่งหน้าที่กัน ว่ามีใครเป็นหัวหน้าหน่วย มีกำลังพลที่จะต้องใช้เครื่องมือกี่คน มีคนที่ต้องสกรีนคนที่เดินทางหรือว่าคนที่ขับรถยืมมาเขาเรียกว่าสุ่มตรวจ ใช้เจ้าที่กี่นายนะโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยบอกว่าขนาดใหญ่นี่มีประมาณ9นาย
ขนาดใหญ่12ค่ะ
12ใช่ไหม
ค่ะ 12นายค่ะ
คือตอนนี้มีขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ด้วย ตำรวจเขาเรียกว่าตำรวจ
ค่ะ
10 ถึง 12 นายเนี่ยนะแล้วก็มีขนาดกลางขนาดเล็กอีกแต่ที่น่าสนใจคือว่ามีการแบ่งหน้าที่กันว่าจะต้อง
ค่ะ
อย่างจุดตรวจตรงนี้เขาจะเน้นเรื่องการตรวจวัดแอลกอฮอล์เป็นหลักนะฮะ
ค่ะ
กลางค่ำกลางคืนเนี่ยเขาก็บอกว่า มีการใช้ชุดตรวจแอลกอฮอล์เนี่ย3 นาย ซึ่งแต่ก่อนเราก็มีปัญหากับเรื่องพวกนี้พอสมควร
บางคนปฏิเสธนะบอกไม่เป่าไม่เป่าไม่เมาไม่เมาอะไรอย่างเงี้ย
คือปัญหาของเราก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีทั้งไม่มีชุดจะตรวจ
ค่ะ
ไม่มีเครื่องจะตรวจ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ผมเข้าใจว่าทางตำรวจเนี่ยคง จัดหาและรับการสนับสนุนอย่างเต็มที่แล้วล่ะนะแล้วก็คงกระจายไปในพื้นที่ทั่วหมดทั่วทั้งประเทศแล้วนะ มีชุดป้องกันการหลบหนีด้วยโอ้อันนี้หมายความว่าเมื่อถูกสุ่มตรวจแล้ว มาถึงโต๊ะที่มีชุดตรวจวัดแอลกอฮอล์เนี่ย3 นายเนี่ยก็จะมีชุดป้องกันการหลบหนี คอยดูด้วยว่าคันไหนที่ไม่เข้าซองหรือไม่เข้าจุดที่เขากำหนดไว้นะ และ ระหว่างการทำงานเราจะเคยได้ยินข่าวสมัยก่อนอันนี้มีรถแหกเข้ามาแหกด่านนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้เขาจะมีชุดคุ้มกันเจ้าที่ตรวจวัดแอลกอฮอล์อีกนะคือโดยสรุปโดยรวมก็คือว่าจะมีกระบวนการค่อนข้างจะครบนะไปจนถึงจุดสุดท้ายเลยชุดควบคุมผู้ต้องหาเมื่อตรวจแล้วพบว่า ผู้กระทำความผิดเนี่ยมีหลักฐานปรากฏชัดแจ้งว่ากระทำความผิดจริงเนี่ยเขาก็จะมีคนเข้ามาช่วยคุมกำกับไปอีกที่หนึ่ง
ค่ะ
ที่ผมพูดให้ท่านทั้งหลายได้ทราบรายละเอียดตรงนี้นะครับคือหมายความว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยผู้ใช้รถใช้ถนนที่เป็นคนปกติทั่วไปนะ
ค่ะ
ก็จะเกิดความมั่นใจมากยิ่งขึ้น นะว่าระหว่างที่เราขับรถบนถนนเนี่ยอาจจะมีกลไกของรัฐเนี่ยคอยสกัดหรือคอยสกรีน
เพราะว่าค่ะ
เอารถที่เมา
ค่ะ
เอารถที่ไม่มีประสิทธิภาพเอารถที่คนขับเมาออก ทำให้ชีวิตเราปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ดังนั้นเนี่ยมันต้องตามมาด้วยความร่วมมือแล้วล่ะ
เพราะว่าตรงนี้เหมือนกับว่าที่เขาบอกโปร่งใสโปร่งใสจริงๆเพราะว่านอกจากในกระบวนการตั้งด่านแล้วค่ะผอ.เขาจะมีกล้องเขามีการบันทึกภาพตลอดนะคะมีกล้องวงจรปิดแล้วก็มีการบันทึกภาพตลอดและที่สำคัญคือต่อไปนี้ที่เขาบอกว่าประชาชนนะคะที่เขาบอกว่าประชาชนสามารถที่จะยกมือถือตัวเองถ่ายภาพวิธีการทำงานและวิธีการตรวจณตรงนั้นได้เลยโดยไม่ผิดด้วย ตรงนี้
ใช่ครับคือกล้อง4ตัวนี่สำหรับผมว่ามันยังน้อยไปนะเพราะว่าบริเวณที่จะต้องทำหน้าที่เนี่ยมันมีที่จุดที่อยู่กลางถนน แล้วมันมีจุดที่ขณะที่กลางถนนนั้นจะมีจุดที่รถจอด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จุดที่จะต้องเอาคนมาตรวจที่มีอยู่ข้างๆแล้วหลังจากนั้นก็เมื่อถูกจับเมื่อกระทำความผิดเนี่ย คือแต่ละจุดมันก็จะห่างกันพอสมควร
ค่ะ
แต่กล้อง4ตัวเนี่ยถ้าว่าใช้มุมกว้างเนี่ยก็อาจจะ ไม่มากพอแต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยในอนาคตผมเชื่อว่าเจ้าที่ตำรวจหลายท่านเขาคงจะเพิ่มนะฮะ รวมทั้งกล้องที่ติดบนหมวกของตำรวจอีกนะฮะอาจจะช่วยได้เยอะนะฮะ
ค่ะ
ส่วนที่ประชาชนเขาเปิดช่องให้ถ่ายภาพได้บันทึกภาพได้อันนี้ผมว่ามันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานนะ
ค่ะ
คือเรากำลัง คือเราถูกสมมติเราขับรถไปเนี่ยแล้วเกิดว่าเขาสุ่มตรวจพอดี ในต่างประเทศเนี่ยปีหนึ่งเขาสุ่มตรวจเนี่ยเป็นหลักล้านนะฮะ หลักล้านเลย
ค่ะ
คือจะต้องมีปริมาณมากพอแล้ว โดยสถิติเนี่ยเขาบอกว่าถ้าใน1ปีเนี่ยประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนถูกสุ่มตรวจอย่างน้อย
ค่ะ
1.5 ครั้งขึ้นไปเนี่ยหมายความว่าเกือบ2ครั้ง
ค่ะ
นะฮะ ก็จะทำให้ประเทศนั้นเริ่ม มีความชัดเจนเรื่องการบังคับใช้กฎหมายมากยิ่งขึ้น ดังนั้นเนี่ยเราต้องช่วยกันฮะคือการที่เราถูกสุ่มตรวจบนถนนเนี่ยก็จะเป็นอีก แบบอย่างอีกแบบหนึ่งที่เราต้องช่วยกันคิดว่าเอ๊ะในเมื่อเราถูกสุ่มตรวจก็แปลว่าระบบโดยรวมมันก็น่าจะดีขึ้นนะไม่ใช่ว่าพอถูกสุ่มตรวจแล้วก็ขัดขืน ไม่ให้ความร่วมมืออันนี้มันก็จะกลายเป็นว่าเป็นสิ่งที่เราคาดหวังอยากเห็นบนถนนปลอดภัย แต่พอเขาดำเนินการเรากลับไม่ให้ความร่วมมืออันนี้ก็จะขัดแย้งกันนะฮะอันนี้ก็อยากเชิญชวน ทุกท่านนะให้ความร่วมมือตรงนี้นะครับ ส่วนเรื่องของ ความโปร่งใส
ค่ะ
นะผมก็เชื่อว่านอกเหนือจากการมีกล้องแล้วเนี่ยระบบที่ตรวจเนี่ยบรรดาเครื่องมือต่างๆก็จะมีการใช้เครื่องมือที่มีการบันทึกมากขึ้นนะบันทึกนี่หมายความว่า สมัยก่อนเนี่ยเรามีกล้อง2ประเภทมีเครื่องตรวจวัดความเมาอยู่2ประเภท ประเภทแรกเขาเรียกว่าสกรีน ตรวจได้เดียวว่ามีแอลกอฮอล์หรือไม่มีแอลกอฮอล์
ตัวที่ขึ้นเหมือนเป่าใช่ไหมคะค่ะ
ใช้เป่า ตัวเป็นแท่งกลมๆ
ค่ะค่ะค่ะ
แท่งยาวๆเหมือนกระบอกไฟฉายนะฮะสีเหลืองๆบ้างสีอื่นบ้าง
ค่ะ
ตรงนั้นก็เป็น เครื่องมือเขาเรียกว่า screen test นะฮะเพื่อตรวจวัดว่ามีปริมาณแอลกอฮอล์หรือไม่นะแต่ไม่มีเครื่องบันทึก
ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนนี้เข้าใจว่าในทุกจุดอาจจะมีเครื่องที่เรียกว่าแบบ print out นะฮะคือมีเครื่องบันทึกสามารถระบุได้เลยว่า คนนี้เข้ามานั่งตรวจเนี่ยเมื่อดูจากบัตรประจำตัวแล้วสามารถมีบันทึกภาพได้ด้วยแล้วระบุไว้เลยมีปริมาณแอลกอฮอล์ในกระแสเลือดในลมหายใจเท่าไหร่ นะฮะ การบันทึกลงไว้แบบนี้มันเกิดความชัดเจนเกิดความโปร่งใสนะฮะแล้วถือเป็นหลักฐานได้อย่างหนึ่ง
ค่ะ
เมื่อถึงขั้นจะต้องส่งต่อไปดำเนินคดีเนี่ยก็จะไม่มีข้อที่จะต้องมา กังขากันอีก และนี้ก็จะเป็นหลักฐานสำคัญนะที่จะเอาผิดกับคนที่ดื่มแล้วไปขับรถ
ค่ะ
โดยเฉพาะกลุ่มคนที่มีเขาเรียกมี power ในสังคมนะ
ค่ะ
คนมีฐานะคนขับรถรวยๆนะ
<laughs> ค่ะค่ะ ค่ะ
ต่อไปนี้ก็จะมีหลักฐานอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วใครจะไปบิดเบือนหลักฐานนี้จะยาก
ก็ไม่ได้ค่ะ
นะฮะ ทีนี้จุดหนึ่งที่จะต้องพึงระวังนะพึงระวังก็คือว่า
ค่ะ
ตอนนี้เราทำกันที่กรุงเทพนะเป็นการ kick off นะ
ค่ะ
ทีนี้หลังจากนี้เนี่ย ในต่างจังหวัดจะเริ่มทำกัน ตามนโยบายตรเนี่ยก็คงต้องอาศัยเวลาสักระยะนะก็อยากเรียนไปยังท่านพี่น้องประชาชนนะท่านไม่ต้อง ตกอกตกใจอะไรนะครับผมว่า ถ้าเราอยากจะใช้ชีวิตบนถนนที่ปลอดภัยเนี่ยการที่เขามีจุดตรวจจุดบริการแบบนี้ เราต้องให้ความร่วมมือครับถ้าไม่อย่างนั้นเราก็เสี่ยงนะฮะขณะเดียวกันก็อยากจะ ร้องขอไปยังเจ้าที่ด้วยว่าหากท่านดำเนินการเนี่ยอยากให้ท่านยึดนโยบายตรเป็นหลักนะอย่าทำอะไรที่มัน สุ่มเสี่ยงนะอย่าทำอะไรที่ทำให้ประชาชนเขาเดือดร้อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในเมื่อตอนนี้เรายกระดับเรื่องมาตรฐานแล้วท่านก็ต้องตรวจดูมาตรฐานของท่านนะเครื่องไม้เครื่องมือไม่พอก็ต้องรีบสะท้อนปัญหามานะบุคลากรไม่มีความรู้ไม่มีความชัดเจนอะไรก็ต้องรีบฝึกอบรมกัน
ค่ะ
ดีกว่าที่เราทนหรือว่าทำไปแบบ มั่วๆไม่เช่นนั้นเนี่ย
การร้องเรียนก็ไม่จบนะผอนะมันค่ะ
มันจะไม่จบแล้วมันจะกลายเป็นทำให้มันบ่อนทำลายประสิทธิภาพของการใช้กฎหมาย
ค่ะ ค่ะ
แล้วประเทศเราก็คนที่จะมาขัดแย้งหรือว่าต่อต้านการบังคับใช้กฎหมายก็จะมากขึ้นซึ่งไม่เป็นผลดี
ค่ะ
ไม่ผลดีผมอยากเห็นการตั้งจุดตรวจที่มีอย่างที่ท่านเขียนนะ
ค่ะ
เน้นความโปร่งใสตรวจสอบได้
ตรวจสอบได้
มีมาตรฐานในการปฏิบัติเราก็ใช้เทคโนโลยีบันทึกภาพ
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็น ประสิทธิภาพที่ยกระดับขึ้นผมขอเรียนว่าเป็นเรื่องที่ผมรอคอยมาตลอดระยะเกือบ20 ปีอยากให้มีการยกระดับ
ค่ะ
นะไม่อย่างนั้นเราก็จะถูก ประชาชนร้องเรียนนะฮะซุ่มมาตามตึกนะฮะแล้วก็มีบางท่านก็ร้องเรียนมาถึงผมด้วยซ้ำนะฮะ
ค่ะ
จุดจับเขาไปตรวจมั่งตรวจวัด ปัสสาวะข้างถนนมั่งอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นอะไรที่เราเองก็ไม่ไปอยากก้าวล่วงนะฮะแต่ว่าเราก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ถูกสังคมเนี่ยเขาตั้งคำถามมาครับ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เหมือนกับว่าเมื่อก่อนหน้านี้ก็มีการตรวจบ้างไม่ตรวจบ้างตรงนี้เลยทำให้เหมือนกับคนดื่มรู้สึกแบบเอ้ยดื่มไปเถอะไม่เจอด่านหรอกหรือดื่มไปเถอะเดี๋ยวเคลียร์ได้ตรงนี้ปัญหาอุบัติเหตุจากการดื่มแล้วขับตรงนี้รุนแรงมากน้อยแค่ไหนและปัจจุบันนี้มันเพิ่มมากน้อยแค่ไหนครับผอ
คือมันยังเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศเราอยู่
ค่ะ
นะครับ ทุกวันนี้นะฮะเรายังเห็นตัวเลขการดื่มแล้วมาขับรถนะแล้วถูกจับในข้อหาเมาแล้วขับเนี่ยทุกคืน
ค่ะ
ผมเคยเสนอตอนที่เราประชุม ที่ศูนย์บริการความปลอดภัยถนนก่อนหน้านี้ว่า
ค่ะค่ะ
การสุ่มตรวจนะถ้ามันมีไม่มากพอเนี่ย หรือการคัดกรองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็เหมือนกับคัดกรองโรคโดยทั่วไปนะฮะ
ค่ะ
คือถ้าเราสุ่มตรวจน้อย มันไม่สามารถจะใช้เป็น บรรทัดฐานในการที่จะตัดสินว่าเรื่องนี้มีทิศทางทางไหนได้เหมือนกับทำงานวิจัยทั่วไปนะครับ
ค่ะ
คือถ้าปัญหามันรุนแรงไม่รุนแรงเราก็ต้องสุ่มตรวจก่อนเมื่อสุ่มตรวจเนี่ยมันต้องสุ่มตรวจในปริมาณที่มากพออย่างน้อยนะฮะ อย่างน้อยถ้าเป็นหลักงานวิจัยหรืองานที่เขาทำกันโดยทั่วไปเป็นสากล ก็ประมาณ10%ของ จำนวนประชากร
ค่ะ
นั่นก็แปลว่าวันนี้เรามีรถอยู่ในประเทศไทยเนี่ย ปีหนึ่งก็บนถนนก็ไม่น้อยกว่า20 ล้านคันอยู่แล้วนะเกือบ30 ล้านคันด้วยซ้ำ
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าในปีหนึ่งเราควรจะมีปริมาณการตรวจวัดหรือตรวจที่เรียกว่าคัดกรองเนี่ยมากกว่าเดิม ให้ได้มากพอที่จะเป็นกลุ่มตัวอย่าง ที่จะใช้เป็นตัวอ้างอิง ว่าบ้านเราปัญหารุนแรงแค่ไหน
ค่ะค่ะ
แต่ที่เรารายงานทุกวันนี้มันเป็นการรายงานสถานการณ์ในแต่ละวัน
ค่ะ ค่ะ
เป็นการรายงานเคสอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน ถามว่ารุนแรงแค่ไหนก็ต้องไปเปรียบเทียบกับประชากรที่ใช้รถใช้ถนนอีกทีหนึ่งแต่ที่แน่บ้านเรายังไงมันก็ต้องหนีไม่พ้นเรื่องมอเตอร์ไซค์ล่ะ เพราะว่าวันนี้เรามีประชากรมอเตอร์ไซค์เยอะ รวมทั้งรถก็มีเยอะด้วย
ก็มีส่วนใหญ่มาจากดื่มแล้วขับแล้วก็ขับเร็ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
คือปัญหาดื่มและขับเนี่ยเรายังไม่สามารถสกัดคนที่ดื่มเนี่ย
ค่ะ
ไม่ให้ขึ้นสู่ถนนได้อย่างเต็มที่
ค่ะ
แต่เป็นโจทย์ใหญ่ที่ผมคิดว่าผบ.ตร.คงเข้าใจนะฮะท่านพยายามจะสกัดตรงนี้ออกให้ได้เพราะว่า งานที่เราทำมาหลายปีเนี่ย ถ้าเป็นช่วง
ค่ะ
เทศกาลเนี่ย
ค่ะ
การขับรถก็จะไปอยู่ในช่วงของเมากับเร็วนะมันจะสลับกันนิดหน่อยถ้าเป็นนอกเทศกาลก็คือขับรถเร็ว
ค่ะ
นะพอมาช่วงเทศกาล ปีใหม่สงกรานต์ทอดกฐินผ้าป่าอะไรเนี่ย หรือเข้าพรรษาออกพรรษาเนี่ยมันก็จะมีการเดินทางอันนี้เราก็จะเจอปัญหาว่าถ้าเป็นเฉลิมฉลองเนี่ยก็จะมีเรื่องของการดื่มเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นการดื่มต้องสกัดวิธีเดียวก็คือต้องตรวจวัดฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะยิ่งใกล้ๆเร็วๆนี้ก็จะเข้าสู่เทศกาลปีใหม่
ตรวจวัด
เรื่องนี้มันน่ากังวลแล้วก็ด่านตรงนี้จะมีการช่วยเข้ามาช่วยสกัดหรือว่าช่วยในการลดอุบัติเหตุตรงนี้ได้มากน้อยแค่ไหนคะผอ
ก็แน่นอนแหละครับคือถ้าเราทำให้คนที่ ขับรถขึ้นสู่ถนนเขารู้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สึกว่า เขาอาจจะมีโอกาสที่ถูกตรวจนะ
มีความกลัว
เขาก็จะไม่ดื่ม
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมครับแต่เขามีความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกไม่มีด่านไม่มีจุดตรวจยังไงก็ผ่านเพราะว่าทุกทีก็ไม่เห็นมีอย่างงี้นะถ้าเขาเกิดความรู้สึกแบบนี้เมื่อไหร่เนี่ยก็แปลว่าเขาก็ไปดื่มแล้วก็มาขับรถ
ค่ะ ค่ะ
แล้วท้ายสุดก็ไปเกิดอุบัติเหตุ เวลาเกิดอุบัติเหตุก็ไม่ได้ไปเกิด เฉพาะตัวเองนะ
ค่ะ
พาคนที่ไปด้วยเจ็บ
ค่ะ
นะหรือทำให้คนที่เขาเดินทางอยู่ที่เขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่พลอยรับอันตรายไปด้วย ดังนั้นจึงไม่เป็นการดีมันมีคำถามหนึ่งฮะคุณอนุมาครับวันนั้นผมก็ถามอยู่ในที่ประชุมเหมือนกัน
ค่ะค่ะ ค่ะ
คือมีบางท่านก็รู้สึกห่วงใยนะเพราะว่าตอนนี้
ค่ะ
การระบาดของเชื้อไวรัสโควิดก็ยัง
ค่ะ
ไม่ถึงกับเป็นที่น่าไว้วางใจ มีคนตั้งคำถามมาว่าเอ้าแล้วการตั้งจุดตรวจของตำรวจเนี่ย มันจะปลอดภัยไหมเนี่ย เครื่องมือที่เขาใช้เนี่ยมันจะทำให้
ได้มาตรฐานไหมอะไรแบบนี้ค่ะ
ไม่ได้มาตรฐานไหม วันนั้นก็มีการตั้งคำถามไปยังกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะ <laughs> ว่าวันที่ไปตรวจเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมที่เครื่องไม้เครื่องมือมันจะปลอดภัยไม่ปลอดภัยนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้รับความยืนยันว่าอุปกรณ์ที่ใช้ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ยในลมหายใจนี่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นในลมหายใจเนี่ยไม่ต้องกังวลเพราะว่าตำรวจเขาจะใช้
ค่ะ ค่ะ
1ชิ้นต่อ1คนนะ ถ้าเป็นตรวจแบบที่ต้องเป่า
ค่ะ
นะที่ต้องเป่าเป็นรายบุคคลที่ใช้เครื่องมือแบบเป่าตรงๆเข้าในเครื่องนะฮะ ส่วน เครื่องที่เป็นเครื่องสกรีนตอนนี้มีบางรุ่นเขาบอกว่าไม่ต้องเป่า
ค่ะ ค่ะ
แค่ อยู่ห่างๆก็สามารถตรวจวัดได้เลย อันนี้ก็ทำให้ท่านมั่นใจได้ แต่ไงก็แล้วแต่นะท่าน ทุกท่านฮะถ้าหากว่าเราผ่านจุดตรวจอย่างนั้น ทางที่ดีที่สุดก็คือให้ปฏิบัติตามคำแนะนำ
ให้ความร่วมมือนะคะค่ะ
ให้ความร่วมมือ คืออย่าไป กังวลอย่าไปถึงกับทำให้กระบวนการมันผิดเพี้ยนไป
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ก็มีคนตั้งข้อสังเกตนะ แม้เราพูดก็พูดได้นะ ถ้าเจอคนเมาจริงๆเนี่ยมันพูดกันรู้เรื่องไหม
เขาถึงมีหน่วยตรวจประมาณ 3-4 คนเลยนะคะไว้กล่อมบ้างเอาไว้จับยึดอะไรบ้างให้แบบมีการตรวจได้
ใช่ครับ ครับ อันนี้เราเริ่มกังวลวันนั้น
<laughs> ค่ะ
มีคนส่งสัญญาณความกังวลว่าไม่ได้กังวลที่ประชาชนถูกตรวจนะเริ่มกังวลว่าเจ้าที่ที่ไปทำหน้าที่เนี่ยจะติดเชื้อ
ค่ะ
เขากังวลขนาดนั้นเลยนะ
อ๋อเพราะว่าตอนนี้เราก็มีสถานการณ์ของโควิดด้วยนะคะในการป้องกันอะไรต่างๆเราก็ต้องเหมือนกับต้องระมัดระวังเพิ่มขึ้นนะคะตรงนี้
ใช่ คือตอนนี้
ค่ะ
ตำรวจเนี่ยเขาก็เริ่มบอกว่า
ค่ะค่ะ
วันที่เขา
ค่ะ
ทำงานเนี่ย
ค่ะ
เต็มประสิทธิภาพก็คือว่าทั้งถุงมือทั้ง
อืม
หน้ากากปิดจมูกจะต้องถูกนำมาใช้
ค่ะ
100% นะอุปกรณ์ไฟส่องสว่างจะต้องครบนะ แปลว่า เพื่อความปลอดภัยแล้วจะต้องปลอดภัยทั้งสองส่วนด้วยนะฮะทั้งการเดินทางแล้วก็รวมทั้งการป้องกันการติดเชื้อไปในตัว
ค่ะ
ผมก็เชื่อว่าที่ผ่านมาเราก็ทำได้ดีนะก็สบายใจได้ว่าจะถูกปฏิบัติอย่างถูกต้องเป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดครับ
ค่ะ เหมือนกับว่าถ้าต่อไปนี้นะคะประชาชนนะคะหรือว่าคนขับรถนะคะ เจอด่านตรวจที่เขามีป้ายแสดงชัดเจนว่าตรงนี้คือจุดตรวจการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพราะว่าเขาจะมีป้ายใหญ่ๆชัดเจนเลยบอกไว้นะคะแล้วก็เขามีแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติตรงงานตรงนั้นประชาชนหรือว่าคนขับขี่ผ่านไปเจอจุดตรวจต่างๆนะคะก็เรียกว่าต้องให้ความร่วมมือนะผอ.นะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเรามั่นใจว่าเราไม่ได้ดื่มเราก็ต้องให้ความร่วมมือหรือคนที่ดื่มแล้วอะไรแล้วก็ต้องปฏิบัติตามที่เจ้าหน้าที่เขา
ครับ ใช่ครับ
อาจจะขอตรวจนะคะเพื่อความปลอดภัยเพื่อเป็นการสกัดกั้นด้วยตรงนี้เหมือนกับเราต้องให้ความร่วมมือทั้งสองฝ่ายเพื่ออุบัติเหตุของเราจะได้ลดลง
ใช่ครับ
นะคะ
คือป้ายที่เขาจะติดเนี่ย มันโดยทั่วไปแล้วมันจะมีทั้งป้ายที่เป็น ไวนิล
ค่ะ
แล้วก็รวมทั้งป้ายแข็งๆก่อน ถึงจุดตรวจ
ค่ะค่ะ
นะแล้วก็บริเวณถ้าเป็นกลางคืนเขาจะมีป้ายไฟ
อืม
ในระยะประมาณ150เมตร
ค่ะ
วิธีการปฏิบัติตัวง่ายๆนะครับเวลาเราเข้าไปถึงจุดตรวจนะที่ถูกกำหนดไว้
ค่ะ ค่ะ
อย่างพี่ๆเพื่อนๆคนขับรถโดยทั่วไปที่เคยขับรถประจำเนี่ยก็ไม่น่าห่วงหรอกเพราะเขาจะชิน
ค่ะ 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 ค่ะ
นะกับการขับรถผ่านตรงนี้แล้วจะมีจุดตรวจวิธีการง่ายๆคือรถคือถ้าเรารถเราเป็นไฟสูงนะให้หลีให้ปรับไฟต่ำ
ค่ะ
นะเพื่อว่าเจ้าที่เขาจะได้ไม่ไปส่องหน้าหรือว่าไปทำให้เขาเนี่ยตาพร่ามัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันที่สองคือท่าน คือพอเห็นปุ๊บเห็นป้ายก็ลดความเร็วก่อนลดความเร็วแล้วก็ เปิดไฟต่ำนะถ้าเป็นไปได้เนี่ย คือลดกระจกลงนะฮะให้รีบลดกระจกลงแล้วก็เปิดไฟในเก๋ง
อืม
นะเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ค่ะ
คือการเปิดไฟในเก๋งจะทำให้เจ้าที่เขาเนี่ยอยู่ข้างนอกเขามองเห็นว่าข้างในรถมีอยู่กี่คน ถ้าเก๋งนั้นมีทั้งเก๋งข้างหลังด้วยถ้าเปิดได้ก็จะยิ่งดีนะแล้วกระจกเนี่ยบางครั้งเราขับรถเก๋งก็ดีขับรถ SUV ก็ดีเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีกระจกอยู่สองส่วนคือกระจกส่วนพี่เรียกคนขับ กระจกส่วนด้านหลัง
ค่ะ
เราก็เปิดมันทั้งสองส่วนเลยนะฮะ เพราะว่าเจ้าที่เขากลางคืนเขาก็จะใช้ไฟฉายส่องดูว่า
ค่ะ ค่ะ
มีใครอยู่ข้างในไหมอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
ผมว่าการให้ความร่วมมือแบบนี้มันเป็นผลดีนะเป็นผลดีสำหรับตัวเรา
ค่ะ
คือบางคนเนี่ยสังคมไทยเรา เขาเคยชิน กับการมีอภิสิทธิ์ชนค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยบางคน อ้างว่า ไม่รู้จักคนนั้นเหรอคนนี้เหรอไม่รู้จักผมเหรอเนี่ยอันนี้ผมว่าน่าจะเลิกได้แล้วน่าจะเลิกได้แล้วเพราะไม่ว่าคุณจะใหญ่โตคับฟ้าแค่ไหนก็แล้วแต่นะตราบใดที่คุณขับรถขึ้นบนถนนเนี่ยคุณต้องให้ความร่วมมือ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
เพราะว่าอันนี้เป็นเครื่องมือของประเทศนะ เป็นนกลไกในการบังคับใช้กฎหมาย ที่จะทำให้คนปลอดภัยบนถนน แต่ก่อนมีการกล่าวหาว่าเขาใช้ผิดวิธีเขาทำไม่ถูกต้องตอนนี้เขาพยายามปรับยกระดับให้มันถูกวิธีและถูกต้องแล้วเราต้องช่วยกัน
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งท่านมีความรู้มากเท่าไหร่จบสูงเท่าไหร่มีเงินมากเท่าไหร่ ท่านต้องยิ่งต้องให้ความร่วมมือ นะเพราะว่าจะได้เป็นตัวอย่างคนทั้งประเทศรวมทั้งตัวอย่างให้กับเด็กและเยาวชนนะครับเพราะเด็กเยาวชนตอนนี้ก็มองดูผู้ใหญ่เหมือนกันเนี่ยบางเรื่องตอนนี้เด็กเขาเริ่มมาส่งสัญญาณแล้วนะว่าแหมผู้ใหญ่อะทำไม่ถูกต้อง
ค่ะ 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 ค่ะ
นะแล้วเราจะได้สอนเด็กหรือจะพูดให้เด็กได้อย่างถูกวิธีครับ
ค่ะอีกอย่างหนึ่งค่ะก็คือถ้าสมมติว่าทุกท่านนะคะขับรถไปเจอด่านตรวจที่สำคัญที่จะต้องเตรียมเขามีบอกด้วยค่ะต้องเตรียมคือเตรียมใบขับขี่ เดี๋ยวผอนะต้องเตรียมใบขับขี่ต้องพกใบขับขี่ไว้นะคะเพราะว่าเขาจะได้มีการตรวจสอบข้อมูลต่างๆนะคะถ้าเรา เรียกว่าบริสุทธิ์ใจหรือว่าไม่มีอะไรผิดปกติเขาก็จะไปตามขั้นตอนของเขานะคะซึ่ง เขาเรียกว่าด่านนี้มีขั้นตอนต่างๆนะคะนอกจากจะตรวจแล้วนะคะถ้าเกิดอาการมึนเมาปุ๊บเนี่ยเขาจะส่งไปอีกฝ่ายหนึ่งนะคะอีกฝ่ายหนึ่งตามขั้นตอนแล้วก็สุดท้ายถ้าเรามีเขาเรียกว่าผิดจริงๆอะไรต่างๆเขาจะมีการดำเนินขั้นตอนตามกฎหมายซึ่งตรงนี้เราก็ต้องยอมรับอย่าฝ่าฝืนอย่าต่อต้านนะคะเพราะว่าเราเป็นการทำผิดจริงนะคะผอ.ค่ะถึงช่วงสุดท้ายอยากให้ผอ.ฝากเรื่องเกี่ยวกับการเรียกว่าไม่ดื่มดีกว่าหรือว่าลดละเลิกการดื่มแล้วขับดีกว่าเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะผอ.
ครับจริงแล้วถ้าเราขึ้นบนถนนเนี่ย
ค่ะ
ไม่ว่าเราจะเป็นคนนั่งหรือคนซ้อนถ้ากรณีขี่มอเตอร์ไซค์
ค่ะ
หรือเราจะเป็นคนขับหรือคนโดยสารในกรณีที่ขับรถนั่งรถยนต์เนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าเรื่องของการดื่มสุราเนี่ยมันเป็นข้อห้ามนะเป็นข้อห้ามโดยเด็ดขาด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าท่านจะบอกว่าท่านไม่ได้ขับเองหรือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ การที่เราอยู่บ้าน
ค่ะ
ท่านจะดื่มท่านจะทำอะไรเนี่ยไม่มีใครห้าม แต่เมื่อใดก็ตามที่ท่านออกจากบ้านไปสู่ถนนแปลว่าท่านกำลังเข้าสู่พื้นที่สาธารณะไม่ใช่มีแต่ท่านคนเดียว
ค่ะ
และไม่ใช่มีแต่ท่านเท่านั้นที่เดินทางเข้าไปในบนถนนมีคนอื่นเขาใช้ด้วย
ค่ะ
รวมทั้งลูกหลานหรือครอบครัวท่านที่ท่านพาไปด้วยนั้นการดื่มสุรานี่ถือเป็นข้อห้ามนะขอให้หลีกเลี่ยงนะครับตะกี้ประโยคหนึ่งที่บอกว่าให้พกใบขับขี่อันนี้เป็นหน้าที่นะจะมีจุดตรวจหรือไม่มีจุดตรวจก็แล้วแต่นะครับท่านขึ้นบนถนนต้องไม่ดื่มและพกใบขับขี่ติดตัวตลอดเวลาถึงจะถูกต้อง ไม่ขัดตามกฎหมายหรือว่าสามารถให้เขาเรียกตรวจได้อย่างถูกได้ตลอดเวลานะท้ายนี้ก็บอกว่า ขอให้ท่านได้สบายใจนะครับเมื่อพบจุดตรวจและจุดบริการที่เขาดำเนินการไว้เพราะจะมีเนี่ยช่วงนี้ก็จะเริ่มหนาแน่นขึ้นนะแต่ถ้าเกิดท่าน
ค่ะ
คิดว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมก็โทรไปที่หมายเลข 1559สายด่วน159ซึ่งเป็นหมายเลขที่เขารับเรื่องร้องเรียนทั่วประเทศเลยเกี่ยวกับจุดตรวจครับ
ค่ะ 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 ค่ะตอนที่ท่านผอ.บอกไว้นะคะคือถ้ารู้สึกไม่สบายใจหรือไม่ค่อยสงสัยก็สามารถโทรไปที่หมายเลขด่วนที่แจ้งไว้นะคะแล้วมาถึงช่วงสุดท้ายนะคะถึงช่วงสุดท้ายแล้วจริงๆก็เหมือนกับว่าเดี๋ยวโอกาสหน้านะคะเราจะมีเรื่องราวสาระเกี่ยวกับการป้องกันอุบัติเหตุทางถนนมานำเสนอต่อไปที่สำคัญวันนี้เรื่องของด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์ตรงนี้นะคะ มีความโปร่งใสตรวจสอบได้หรือไม่อะไรอย่างไรและที่สำคัญคือมาตรฐานนี้จะขยายสู่ เรียกว่าต่างจังหวัดทั่วไปซึ่งจะมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนมีความโปร่งใสมากน้อยแค่ไหนเรื่องนี้เราต้องติดตามเรื่องนี้เราต้องตรวจสอบต่อไปเพื่อเรียกว่าความสบายใจของคนใช้รถใช้ถนนรวมถึงคนปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะนะคะเราสองคนก็หมดเวลาลงแล้วนะคะสำนักงานเครือข่ายอุบัติเหตุสตสนะคะก็ฝากความห่วงใยไปอย่างทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนหมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีและขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ